ตอนนั้นนายหลวงเสด็จนะเสด็จมาผมก็ได้รับเครื่องพระราชทานอยู่ที่ห้วยหวดรับจากมือในมือของนายหลวงแล้วก็ยังคุยยังสนทนากับนายหลวงนะก็บอกว่าจะสร้างอ่างเก็บน้ำที่ห้วยหวดก็คุยธรรมดาสามัญพูดธรรมดากับนายหลวงที่อยู่ห้วยหวดอยู่บ้านเก่าชาวบ้านนั้นไปไงเดือดร้อนอะไรไหมก็บอกก้าวไม่ก้าวก็มีแต่ ทำได้ก็ทางด้านละทำได้ก็เลยสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยหวดกับปีสองห้าที่ที่จำได้ปีสองห้า
ช่วงนั้นเนี่ยที่เราเข้ามาเนี่ยเขื่อนก็เริ่มจะเสร็จแล้วนะครับ พระองค์ท่านมา สร้างเขื่อนเล็กๆไว้ นะครับมีอ่างเก็บน้ำสองสามแห่งที่กำลังจะเสร็จ ก็ทางส่งน้ำก็เริ่มเข้ามาพวกเราก็มองเห็นโอกาสนะครับที่จะช่วยดูว่า เราจะมีอะไรมาเสริมให้ชาวบ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเราทราบดีตอนนั้นว่าทรงมีพระราชดำริอยู่สามประการสำหรับหมู่บ้านตรงนี้ที่ชวนให้ พวกเราเข้ามา ทำงานกับชาวบ้านนะครับก็คือทำให้สภาพการดำรงชีวิตดีขึ้นนะครับมีความพร้อม ทาง ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับมีน้ำมีสุขภาวะที่ดีขึ้นมีส้วมนะครับเด็กได้อาหาร ที่ดีพอนะครับเพื่อพัฒนาการแล้วก็ทรงมีพระราชดำริว่าให้เขามีอาชีพมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็ข้อสามก็ว่าเมื่อ ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นแล้ว ก็ให้พัฒนา ให้เขาสามารถจะพัฒนาตัวเองต่อไปได้
พอในหลวงเสด็จเข้ามาก็มีพระราชดำริใช่ไหมคะว่าน่าจะมีอาชีพให้ให้ชาวบ้านได้ทำคือคือมองเห็นความความแร่นแค้นของของชาวบ้านนะคะก็เลยว่าเออน่าจะมีมีอาชีพเสริมก็คือตั้งโรงงานแต่ว่าตั้งโรงงานนี้ ชาวบ้านจะเอาน้ำที่ไหนมาใช้ก็เลยให้สร้างอ่างเก็บน้ำคือสองที่ก็จะมีอ่างอ่างเก็บน้ำห้วยค้อกับอ่างอ่างเก็บน้ำเครือเขาโปกสองที่เพื่อจะได้นำมาใช้ในการเกษตร
เพิ่นก็ส่งคนของเพิ่นมาแหละเนาะ
ในหลวงแหละส่งมา
เช่าบ้านพักคือเดียวเนี่ยเนาะลุงเขามา
อืม
ก็อยู่ในสำนักงานนั่นแหละ
สำนักงานนั่นล่ะ เพิ่นก็ส่งคนของเพิ่นมา ให้มาสอนชาวนาเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ เฮ็ดเกษตร
มาเลี้ยงเด็กน้อยพร้อมแล้วลุงมา
อืม ช่วยเหลือทุกอย่างล่ะ
ทีแรก
แต่ก่อนแถวนี้จะขาดอาหารสารอาหารแล้วก็
แต่ก่อน
อืม
เอาถั่วเหลืองมาต้ม
ท่านจะ ท่านจะเอาของมาให้
อืม
แล้วพอพอสักพักหนึ่งคือชาวบ้านอยู่ตัวแล้วก็ช่วยเหลือตัวเอง
แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำมากับของท่านในหลวงเพิ่นพระราชทานมาของอ่างเก็บน้ำเป็นสองอ่างอยู่นางอยนี่ ก็ถือว่าดีดีที่สุดอยู่ที่มาสนับสนุนนะ ดีมากๆเลยล่ะ ยอมรับว่าเก่ง เก่งจริงๆมันมองไกลแล้วว่านายหลวง ก็เลย ตั้งแต่นั้นมาก็ชาวนางอยแล้วก็มีเงินมีทองเยอะอยู่นะหลายคนที่มีเดี๋ยวนี้นะ
แต่จะวิ่งตามไปอะค่ะ